สวัสดีครับพี่น้องครับ มาแล้วแม่ยายเภามาแล้ว
สวัสดีค่ะ
พ้อกันอีกคลิปหนึ่งครับพี่น้องครับ สำหรับเช้านี้นะครับ เอาคลิปนี้พาพี่น้องเฮาไปยามกบ แน่นะครับ หลังจากที่บอกพี่น้องเฮาให้วานนี้ เดี๋ยวผมสิไปใส่ใหม่ดอก เพราะว่าให้พ่อหวังไปแล้ว เดี๋ยวสิพาพี่น้องเฮาไปยามกบ
มื้อนี้ใส่ไว้แล้วแม่นบ่
ใส่ไว้แล้วแต่มื้อวานนี่พุ้นละกับแม่ลำเภานะครับ เดี๋ยวจะพาพี่น้องเฮาไปยาม เฮาสิหมานคือเก่าบ่พี่น้องครับ ว่าพี่น้องเฮาถามเอามื้อเล่นอยู่ขามเลียง มันแม่นอีหลีบ่ใส่กบนะ
แม่นพี่น้อง แม่น แม่น แม่น
แม่นอีหลีครับพี่น้องนะครับ มีโอกาสกลับมาบ้าน 2-3 มื้อเนี่ย เดี๋ยวพาพี่น้องเฮาไปใส่กบนะครับ
ไปเลาะเก่านี่ล่ะ
เนาะ เลาะเก่าพี่น้อง
ใกล้ๆ เลาะ
<laughs> ว่าให้ไปหน้าเฮานี่ล่ะนะครับพี่น้อง ไป เดิน
โอ้
ไปพี่น้องเฮาบ้านนี่ ใส่อยู่ไฮ่ใหญ่เขาเจ้านี่ล่ะ ไปพี่น้อง <laughs> น้ำมันยังเหลืออยู่ เอาล่ะ แม่ลำเภาเป็นผู้สารงานต่อนะครับ เดี๋ยวผมจะเป็นผู้ยามนะครับพี่น้อง ครับ เว้ย มันหนาใหญ่แท้
<laughs> อะโธ่ ของมัดเอวมาโพดแท้ มาคือแท้ ไอ้จะเฝ้าได้ลงไปนำแน่ ต้นโชกอยู่นี่ <laughs> อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยว เป็นไงพ่อ <laughs> เอาแล้วพี่น้อง ประเดิม ประเดิมหนึ่งตัว หนึ่งตัว หนึ่งตัว
มาดูสิ
<laughs> โอ้ แม่ลำเภาลุ้นว่าซั่นเด้ มันบ่เนาะ โอ้ย
โอ้ยพี่น้อง
อ่ะ ตัวเกิบ ตัวเกิบ อ่ะ โอเค
คุณเอาใส่ของคุณ
ใส่ของคุณติ <laughs> เอาท่านตะบรรยากาศนะพี่น้อง อ่อนซ้อน อ่อนซ้อน อ่อนซ้อนบรรยากาศยามมื้อเช้า อ่อนซ้อนหลาย อยากยามกลับมาบ้านก็อยากพี่น้องเฮาเห็นนำเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศยามมื้อเช้าออกทำมาหากิน หากบหาเขียดหาปู ได้ยินพ่อใหญ่ว่าปู ปูก็หลายๆ เด้พี่น้อง พ่อใหญ่ว่ามื้อคืนนี่เมื่อยหลาย ล้าหลาย เด้อพากันไปหาปู แต่พ่อใหญ่ว่าอีปูหลายอยู่ ว่าซั่น เพิ่นไปเฮ็ดจั่งใดเอาบุ เพราะว่าน้ำมันหลาย เอา นำก้นอาจารย์ตาย นำก้นอาจารย์ตาย ได้ไปแล้วตัวหนึ่งแล้ว <laughs> หานำก้น นำก้น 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 โอ้โห ยังไดพ่อ ไม่ยังซี่ยัง
ทางหนู ทางหนู
ทางหนู ทางหนู ยังไดนี่พ่อ โอ้ ได้แล้วตัวหนึ่ง <laughs> แม่ลำเภาบ่ลงไปนำพี่น้อง อยู่เทิงคันทีละ อยู่ตมมันลม ได้แล้ว ได้แล้ว สิได้ป่นอยู่ตัวนี้ จะได้ป่น ได้ป่น ได้ป่น <laughs> อุ้ย วันนี้ นี่แน่
กบบ่แล้วมันจะหักดิ
ว้าย <laughs> มันมีตุ่มบ่ <laughs> เออ โอ้ย น้ำหลายอีหลีเด้อพี่น้อง น้ำเนี่ย น้ำหลาย เอาใส่ของ ใส่ของ ใส่ของ
ของคือจังบรรยากาศบ้านเฮา
แม่น ใส่ของ ของมาแต่อุบลตัวนี้ ของได้นี่ ของพ่อใหญ่คำ <laughs> ของพ่อใหญ่คำ พ่อใหญ่คำ ผู้ใดเป็นไผพ่อใหญ่คำ <laughs> พ่อใหญ่ตาย <laughs> หลังบ่หมาน <laughs> หลังหมานหลังบ่พี่น้อง หลังจากหลังบางหนึ่งบ่หมาน มาเบิ่งหลังนี้ หลังนี้มันได้พ่อ โอ้ หลังนี้ก็บ่หมาน อ่ะ ผู้ใดว่าบ่หลายผู้ตายบ่ยังเนาะเพิ่นว่า <laughs> พ่อใหญ่ใส่เอาเบิดละบ่ หือกบนี่หือ พ่อใหญ่ใส่เอาเบิดละบ่นี่ ติ อีแม่ขึ้นคันแทนาติ จ้า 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 โอ้ เดินทางก่อนลูกแล้วเว้ยพ่อใหญ่ <laughs> ข้าวเหลืออยู่หั่น ข้าวเหลืออยู่หั่นนั่น บ่ทันได้แล้วเทื่อว่าเดี๋ยวยามกบแล้วจังสิไปแก่ซั่น พ่อใหญ่สิไปก่อนแล้วเว้ย เมื่อวานเนี่ยพี่น้องฟ้าวเอารถมา เอารถมาแก่มาถอยข้าว ไปแล้วอีพ่อใหญ่ เดี๋ยวลูกสินำไปนำก้น เดี๋ยวลูกสินำไปนำก้น เอ้า อีได้พ่อ <laughs> โอ้ พ่อใหญ่ไปก่อนเฮาแล้ว เห็นบ่ อีท่าขาวน้อยไปแก่ข้าวแล้วพี่น้อง พ่อใหญ่ไปก่อนแล้ว ฮะ อู้ ใหญ่ ใหญ่เติบอยู่ติพ่อ อ่ะ โอ้โห ว่าเหลือจักเที่ยวสองเที่ยวนี่ละ พ่อใหญ่ว่า เราไปก่อนลูกตอนเต้าแล้ว <laughs> พ่อก็มาใส่นี่ละพ่อ พ่อก็กลับมามีเวลาว่าง โอ้ อ่ะ ใส่ของ ใส่ของ ได้ไปทำกิน ทำมาหากินตามประสาไก่เอ้ย <laughs> รถอีขาวถอยเข้าเมื่อวานนี่จนว่า เอารถอีแต๊กกัน รถอีแต๊กกันมันนั่นนั่นเนาะ เลยแต่ว่าค้อนไปเนี่ยของวานนี่คืนนี่ น้องทิมกับอันตาวุฒิพากันได้เอาล้อไปยู้เอา ไว้แบกเอาขึ้นเอา มากองไว้เทิงๆ ให้อีขาวน้อยไปแก่พี่น้อง เอาอีขาวน้อยแก่มาพุ้น อู้ อีขาวน้อยไปแล้ว ทำงาน ทำงาน <coughs> เป็นไงพ่อหลังนี่ หึ หลังนี่บ่มันติ <laughs> หาหลังหมานหลังบ่ หลังหมานหลังบ่ จ้า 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 อีแม่บ่ลงไปนำ <laughs> ลัวตัวเตี้ย มาลัวตัวเตี้ย น้ำยังหลายเลยพี่น้อง หลายแฮง ขนาดโดนแล้วน้ำมันได้บกอยู่ มันอิ่มคักหลายเนาะ ไป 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 บุกไป บุกไป อันใดพ่อ โอ้ ได้ตัวหนึ่ง <laughs> เอาหลังละตัว ก็บ่เป็นหยังพี่น้อง หลังละตัว เหมือนพ่อใหญ่ว่าวัน มื้อวานนี่เราใส่ได้หลายเด้อ วานว่าหลังละสองก็มี หลังละสามก็มีพะนะ พ่อใหญ่ก็ใส่หม่องนี้ล่ะพี่น้อง มันเบิดนะ <laughs>
เหยื่อบ่มีเลย บ่ได้ใส่หลาย
ทั้งมื้อวานมันเหยื่อบ่มี เหยื่อบ่มี พาเพิ่มพากันนั่น พากันถ้อยเข้าแล้วมันค่ำแล้วบ่ได้หาเหยื่อ บ่ได้หาเหยื่อ เลยได้ใส่บ่หลายหลังพี่น้อง ใส่บ่หลายหลังปานใด จารย์ต่ายมาใส่ไว้นี่ ไว้ใส่ไว้ แต่พี่น้องเขาเบิ่งนำซั่นดอก
พี่น้องเขาถามอยู่ว่าอันใส่เหยื่อหยัง เหยื่อปลาพี่น้อง ปลาฟักปลาน้อยเฮานี่ล่ะ
น่ะ ฟัก เอา ขอแต่เป็นปลาเนาะ แม่น หัวปลาหัวหยังก็ได้ที่เฮานี่แล้ว เอ้า คือส่งเอาออกยากแท้
บ่แม่นตัวใหญ่เด้ มันบ่หลมมือคน
ติ <laughs> ว่ามันตัวใหญ่
เออ เอาจับขาได้แล้ว
เออ นี่แน่ อันนี้
โชว์ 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 โชว์
โชว์ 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 หลังละตัว หลังละตัว ใส่ของ ใส่ของ ใส่ของ
สี่หลัง
เออ ห้าหลัง ห้าหลังแล้ว เอ้ย มักแต่ของน้อยนี่แหละ
ของน้อยน้อยใหญ่ดิ
มักแต่ของน้อย ของน้อยด้วยบักใหญ่ เก็บเอา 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 เอาปีนขึ้นมา เอาดึงขึ้นมา บ่ไปดึงเด้อ คานขึ้นมา บ่ไปดึง
ไป เดี๋ยว โอ้ย
บ่หลายหลังปานใดพี่น้อง ใส่บ่หลายหลัง ไป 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 เดิน จ้า อู้ย แสงแดดกำลังส่องมา แล้วพ่อก็ลายตานำแสงแดดที่บาดนี่พี่น้อง <laughs> เอ้า เอ็งไดพ่อ <laughs> เออ
จ้อยตัวนึง
โอ้ย ว่าสิบ่หมานกัน พอได้อยู่ตัวนี่แหม ว่ามันสิบ่ได้ป่น <laughs> มันบ่หลายหลังปานใด ว่าสิบ่พอให้พี่น้องเฮาเบิ่ง โอเค โอเค มาซ่อนตั้งแต่แดดนี่ล่ะพ่อ แสงแดดกำลังนี่ขึ้นมานี่ล่ะ
ของน้อยหน่วยบักใหญ่
ของน้อยหน่วยบักใหญ่ <laughs> ไป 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 ไป
มีเหยื่อจะได้หลายอยู่ว่าจักเหรอ
มันบ่มีเหยื่อนั่นล่ะ กะเทิงมื้อวานพากันขนข้าวจนค่ำ ขนข้าวจนค่ำ
จะได้ปิ้ง
ไปไสนี่
พี่กลับมา
โอ้ กลับไปพี่ <laughs> กลับไปพี่ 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 <coughs> ไป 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 นำก้นไป นำก้นไป โอ้ โอ้ย อย่าล้มเด้อ แม่ลำเภา อย่าตกเด้อนี่ อย่าล้มเด้อนี่ <laughs> จังใด
อีปูน้อย
โอ้ มันแต่อีปู หลังนี่ได้อีปู เอาออกแน่ล่ะอีปูน่ะ
น้อยๆ
โอ้ น้อยๆ <laughs> เอาเพิ่นเกี่ยวข้าวใหม่ติพ่อนี่ โอ้
โอ้ เนาะ
เอามาหยังหั่น
มันเหี่ยตัวน่ะ
โอ้ยเนาะ <laughs> ว่าหลังนั้นมันยังอยู่หั่นบ่นะ โอ้ มีฮอยใส่
สายพอตั้งทีเด้อ
โอ้ย
โอ้ย
<laughs> เฮ็ดแงบเหี่ยวานนี่ติ <laughs> บ่ได้ผ่านการใส่เลย <laughs> โอ้ย น้อย เอามาหน่อยๆ หลังยังเฮ็ดเหี่ยอยู่ <laughs> บ่ได้แนมซอยกัน ว่ามันได้แงบเหี่ย มันสามแงบเจ้าของ <laughs> มันลมแม่นแล้ว บ่ลงไปนำดอก เบิ่งแต่จะตายย่างกับบุบะบุบะอยู่พี่น้อง มันลม ไป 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 แม่ถ่ายอยู่พี่ จ้ะ กันได้พ่อหลังคุณ โอ้ย หลังคุณบ่เข้า <laughs> เอ้ย บ่ได้แงบเหี่ยอีกตัว <laughs> นี่เด้หลังหนึ่งพ่อ นี่หลังหนึ่ง อันนี้ได้แม่ยืนเฝ้าอยู่นี่แม่หลังหนึ่งแม่ แต่ว่าเป็นมิดๆ คือบ่คือดอกหลัง <laughs> เออ จั่งใดพ่อ โอ้ หลังนั้นก็บ่เข้า เอา บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง นี่แม่ยืนเฝ้าอยู่นี่ มิดอิงติ่ง คือสิบ่เข้าดอก
บ้า เอ้า ผมเลย
เอ้า เอาคือมิดแท้ เอา มันบ่เต้น ข้อยยืนข้อยส่องไปขึ้น อ๋อ <laughs> ข้อยไปส่องเบิ่งเดี๋ยวนึงก็แยกก็ โอ้ย มิดอีกแล้ว ตัวนี้บ่มีดอกพะนะ โอ้ย มันลักมีอยู่นี่ <laughs> ตัวหนึง โอ้ย มันก็เป็นมิดอิงติ่งจั่งใดบุพี่น้อง ใส่เบิ่ง เออ ตัวนี้ไข่อยู่พี่น้อง นี่ นี่ โอ้ โอ้ สอนอ่อน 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 สอน โอ้ อีแม่ไปแยกเบิ่งจั่งซี้เบิ่งหนึ่ง ส่องเบิ่ง ส่องเบิ่งจั่งใดก็คือจั่งมิดอิงติ่งอยู่ บ่มีดอกพะนะ <laughs> โอ้ย ได้อยู่ตอนนี้พี่น้อง ได้อยู่ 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 พอได้อ่อมได้ป่นอยู่ดอกพี่น้อง
สม
มันเหลียวบ่เห็น
เด้
เหลียวบ่เห็น โอ้ เหลียวบ่เห็น เหลียวบ่เห็น มัน
ใส่บ่หลาย
เหยื่อใส่บ่หลาย เหยื่อบ่มีหลาย วานนี่ เหยื่อบ่หลาย เด้อ จ้ะ
หาใส่น้ำสิได้เหยื่อ
อ่ะ ใกล้เบิดไปพ่อ อีกจักหลัง โอ้ย อีกสี่ห้าหลังว่าซั่น <laughs> มาเรียบเปียบไป แม่พอบ่ลงตารางนำ โอ้ หลังนี้บ่มี โอ้ มันนั่น พ่อใหญ่ใส่อยู่หมู่บ้านนี่ มันเลยบ่นี่เนาะ พ่อใหญ่บอกอยู่ว่าพุ่น ไปใส่หัวนาหม่องอัน พอพากันกู้ข้าวอยู่บ้านแล้วว่า บ่หม่องนี้ คนใส่ดูมันใกล้ มันใส่ แล้วคนใส่ดูว่าซั่น ทั้งเหยื่อบ่หลายก็เลยพากันใส่บ่หลายหลัง เอ๊ะ ด่านนกก้นไป ตามติดชีวิต <laughs> จั่งใดพ่อ โอ้ หลังนี้มีคือเป็นตะเข้าแท้หลังนี้แหม โอ้ อันวางไว้ซื่อๆ แต่เนาะพี่น้อง พี่น้องคนลางคนก็ว่าใส่แบบใด ก็วางไว้ซื่อล่ะพี่น้อง วางไว้แล้วก็เอาหญ้าปกแน่ เอาหยังเสียบไว้เนาะ เสียบไว้ เอาดินเอาหยังปกไว้ วางไว้ซื่อล่ะพี่น้อง ฮะ จ้า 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 เดี๋ยวอีกจักหลัง อีกสองอัน โอ้ บ่ได้ใส่หลายหลังปานใดพี่น้อง บ่ได้ใส่หลายหลังปานใด เหยื่อมันบ่มี วานนี่ หาเหยื่อบ่ได้ บ่อนหาบ่ได้ บ่ได้หาล่ะ เหยื่อมันตกค้าง เซาใหญ่ใส่บ่เบิด เอ้อ คือต้องเป็นมิดๆ เนาะ โอ้ย บ่มีว่าซั่นนะ <laughs> เออ เอา ได้ก็ได้อ่อมอยู่ดอกพี่น้อง คันได้ใส่หลายๆ หลังไปทั้งพุ่นทั้งพ่อใหญ่บอกพุ่นสิไคอยู่ แต่อันนี้มันใส่ค่ำๆ ใส่ค่ำๆ มื้อวานนี่ ใส่แล้วก็เหยื่อบ่มีก็เลยได้มาใส่หน่อยๆ แต่ว่าก็พอได้กินอยู่ดอก พอได้กินอยู่ เอา ได้ป่นอยู่
เอาบวบมาขัวใส่ใช่ไหม
จ้ะ
ขัวใส่บวบใส่
ค่ะ อ่ะ เบิดทุกหลังเด้อ จักหลังพ่อ
พอได้กินอยู่ต้น
วาง 10 หลัง 10 กว่าหลังเนี่ยเนาะ
12 หลัง เอามาโหล
12 เอามาโหลหนึ่ง
12 หลัง
เออ พอได้กินอยู่ดอก หลายเติบอยู่ดอก
ขอบคุณพี่น้องเฮานะครับ ที่พี่น้องเห็นบ่ แม่เห็นบ่ ผู้มือกล้องก็แฮงตาบ่ดี
โอ้ย อยากเห็นบ่เห็น เอ้า
มือกล้องแฮงตาบ่ดี ครับพ่อพี่น้องครับ เอา เดี๋ยวมื้อแลงจั่งให้พ่อใหญ่ใส่ไหม คันเสร็จสิ้นภารกิจ
แม่น
สีข้าวมื้อนี้
มื้อนี้สิสีข้าวเด้อพี่น้อง มาสีข้าวนำกันเด้อ แม่นแล้ว เพราะสิสีข้าวมื้อนี้ล่ะ
มีเวลาเดี๋ยวหาเหยื่อ หาเหยื่อดีๆ ใส่
จ้ะ ช่วงสีบ่ายๆ เที่ยงนี่ล่ะ ประมาณเที่ยงนี่ล่ะ
แม่นนะครับ เอ้า
ว่ารอรถนั่นล่ะ สิได้คิว 1 หรือคิว 2 จ้ะ
ครับผมพี่น้องครับ เอ้าขอบคุณพี่น้องเฮาที่ติดตามช่องลำเพาตะลุวันพาเพลินนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณความฮักความแพงพี่น้องเฮานะครับ
จ้ะ
สุดท้ายปลายมือพี่น้องเฮาอยู่ดีกินแซ่บสู่คู่สู่คน ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ โชคหมานร่ำๆ รวยๆ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ